ไม่ต้องพูดอะไรเยอะกูไม่ใช่คนเลอะเทอะไม่ได้หลบอยู่เชียงใหม่เพราะกูสตีนเข้าเหรอ illslick มึงเป็นใครมึงอย่ามาคิดว่ามึงแน่มึงมันหน้าตัวเมียไอ้หน้าเหี้ยมตอแหลการกระทำมันอยู่ในใจมันไม่ใช่แค่คำพูดตัวมึงนะปากดีเขาเรียกไม่มีหูลูดคิดเหี้ยอะไรก็ทำนึกเหี้ยอะไรก็พูดปากดีอยู่ทุกๆวันเด็กแว้นก็ very good เขาเรียกมึงไอดอลพวกกูเรียกมึงไอดอชาตินี้ไม่มีวันรุ่งพวกมึงไม่รู้จักพอ illslick มึงหัวหมอยนิสัยผู้หญิงชอบหลอยไม่ว่าไปคบกับใครพอหมดประโยชน์มึงก็คงถอยแผ่นดินจะสูงเมื่อมึงตาย ไม่มีใครเอามึง illslick ไอ้ควาย ตำนานที่ยังลี้ภัยอิสลามและหายหัวหนีไปเรื่องมันยังไม่จบมึงอย่ามาคิดว่ามันง่ายถ้ามันออกมาขอโทษตอนนั้นโกรธมากมายเรื่องมันเข้าใจผิดโอ้โหยูนูบไอ้ควายแผ่นดินจะสูงเมื่อมึงตาย
มึงทำเป็น fuck
ไม่มีใครเอามึง illslick ไอ้ควาย ตำนานที่ยังลี้แผ่นดินจะสูงเมื่อมึงตาย ไม่มีใครเอามึง illslick ไอ้ควาย ตำนานที่ยังลี้เก่งมาแต่เกิดโหมึงเก่งมาแต่เกิดเก่งมาจากไหนมึงคงจะแพ้ลูกระเบิดถ้าอยากรู้จักกูลองเข้า Google แล้ว search อย่าคิดสิว่ามึงเก่งก็มึงแค่เด็กเพิ่งเกิดนะ <laughs> ฮี ตำนานที่ยังลี้ภัย